สวัสดีครับทุกคน วันนี้อาเธอร์จะพาทุกคนมาร้านอาหารลับ ร้านเนี้ยขายแรร์ไอเทมที่เขาบอกว่าอร่อยจนแสงออกปาก และนี่มาดูเมนูเด็ดของทางร้านกันครับ ร้านนี้ใช้ขนมปังโอวัลตินบัตเตอร์สกอตของฟาร์มเฮาส์น่ากินไปหมดทุกเมนูเลยครับ พอมาถึงหน้าร้านก็มีเชฟมูคอยต้อนรับลูกค้าอยู่นะครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
เข้ามาถึงเชฟมูก็เริ่มทำอาหารเลยครับ เชฟมูจัดเตรียมวัตถุดิบชั้นเยี่ยมอย่างพิถีพิถัน ร้านที่มาทำอาหารให้เราถึงโต๊ะแบบนี้ เราจะสนุกไปด้วยนะครับ เลิกจ้องไม่ได้นะครับกลัวตกใส่หัว เครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้ ใส่ใจครับ
เสิร์ฟอาหารค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
โอ้ยขนมปังฟาร์มเฮาส์รสโอวัลตินบัตเตอร์สกอตเนื้อขนมปังเนียนนุ่ม หวานมันมีส่วนผสมของคาราเมลและเนย ผสมผสานรสชาติระหว่างโอวัลตินและบัตเตอร์สกอตอย่างลงตัว อร่อยมากเลยครับทุกคน มีจำหน่ายทุกช่องทางเลยนะครับ แต่ถ้าหาไม่เจอ ฟาร์มเฮาส์มี Delivery ขั้นต่ำ 100 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ หรือจะแอดไลน์ @farmhousethai หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ shop.farmhouse.co.th
คุณลูกค้าคะ ราคาอาหารค่ะ